ทางรีบครับทางฝั่งนู้นก็โทรตามครับ ส่วนเขาก็โทรตามนะครับ
เขาเขาอีกแล้ว
เออ <laughs> ส่วนเขาก็โทรตามใช่ไหม
เขาก็โทรตามครับ
อ๋อทางรีบครับ ไป
ทำบุญครับพี่ทำบุญ
ทำบุญ
กับข้าวครับกับข้าว
กับข้าวกับข้าว รถหล่อครับ ไปเอาของแม่ พี่เขาบอกไปเอาของ ไป เอาไปพี่
เข้าไหมกระท่อมอ่ะกระท่อมอ่ะ
เอา เอฟ ซี ครับ ซื้อของมาฝาก ทีมงานครับที่กำลังเหนื่อยหิวข้าวก็หิว อีกฝั่งหนึ่งก็โทร อีกฝั่งโทรเร่งเลย
จานกูไม่ยังมาหาคนแหละ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับข้าวครับกับข้าว
นี่ครับซื้อของมาฝากครับไปบ้านกวดครับ
อ๋อ อยู่ไกลไหม ฮะอยู่ไกลไหมบ้านกวดอ่ะ
อันนี้รถใครครับ เฮ้ยรถใครอ่ะ คุ้นๆนะครับ นี่ครับ เอาละครับ
ถอยถอยรถหน่อยได้ไหมครับ
สยครับ
เอวเอวเอว
ตาแม่ตาแม่ กินยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินยังไม่ได้
ปวดฉี่กินยังไม่ได้เว้ย ตากล้องก็จะเข้าห้องน้ำก็มีที่เข้านะครับ
ก็เลยขี่ไม่ออก
อ่ะเราต้องรีบเลยครับ สาวนุ่นนะครับทั้งสาวนุ่นทั้งพี่วุ้นเส้นนะครับก็มาตามแล้ว เราต้องรีบเลยครับ เราจะไม่ทันขบวนเขา เมื่อกี้ก็มี เอฟ ซี ครับซื้อสปอนเซอร์มาให้นะครับ อ่ะโอเคครับเจอกันที่นู่นครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Inter Dumpsing ครับ วันนี้เราก็ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยครับจุดรวมพลนะครับ เราก็หาที่จอดรถก่อนครับ นั่นก็ช่างเหี่ยวครับ เอา ทำไมเสียหนึ่งมา ไม่ทัน แต่บอกว่าเสียหนึ่งจะมาก่อน อ่ะตอนนี้ก็จัดระเบียบกันก่อนครับ อ่ะเสียหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นเสี่ยวุฒินะครับยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ เอามาพี่ ทีมงานจากละเอียดครับ โอ้เรียนบ่ออกเลยมากโอเค เอาทำไมมาช้า จอดรออยู่ไหน
อ่าสายซุ่มครับ
สายซุ่มอ๋อ <laughs> ไหนไหนขอดูหน้าดูตาจากทีมงานจากละเอียดหน่อยดิ
อย่าอย่าทำเลยอย่าทำอย่างนี้เลย อย่าหาทำ
ก็จะรวมตัวกันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีเจ้าขุนทองเฮ้ยเจ้าขุนทองก็มาด้วย จะมีม้าขาวน้องมะนาวนะครับ เยอะเลยครับรถ วันนี้รถก็เยอะแยะมากมายครับ เราช่างเหี่ยวเล่นอะไรครับ อ่า โหวิวโหวิวเสีย ไปจัดหน่อยดิเสีย
ไม่ดังครับ
ไปไปจัดของเราไป
ไม่ดังครับ
ไปเราเรามาไกลเราอยากขายหน้าดิ อ่าแล้วครับ เอาละครับช่างเหี่ยวเล่นแล้วครับ อ่ะมีแต่หนุ่มหล่อมาเจอกันครับ เราก็จะยืนตากแดดแบบร้อนๆนะครับ อ่ะทีมงานละเอียดก็จะอยู่ตามซุ้มไม้นะครับ เพราะว่าชอบอยู่ในป่าอยู่แล้วนะครับ ช่างเน่งบอกเซียนเองบอกชอบอยู่ในป่า
สายฟาร์มครับพวกนี้สายฟาร์ม
เราก็คบเคี้ยวใบไม้รอนะครับ <laughs> หลังจากที่ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับก็กำลังถ่ายอยู่ฝั่งโน้น
ตายตัวนี้เดี๋ยวเขามาเขาจอด
อันนี้ก็พอดี ไปตรงไหน โอ้ยบอกน้ำมาไหนมูมีเมียมาน้ำหนู
ไปเลย เนี่ยแต่ว่าสัตว์เนี่ยไปมานั่งผมจอดมานั่ง
ผู้ใดผู้ใดเมียก่อน
ก็รู้จักเองว่านี่
อ๋อ ยังไม่มีเมียแล้วก็เป็นหนุ่มโสดอยู่ <laughs> ยังเป็นหนุ่มโสดอยู่นะครับ
ครั้งต่อไปหนักกว่านี้อีก
อ่า
นี่แต่มาหาใส่กันหมดตัวที
<laughs>
เอาเสียงอะไรมาเสียในพวกนี้
โอ้ เหงื่อออกครับเจอสาวเหงื่อออก
กดดันครับ
กดดันแรงกดดันแรงมากกว่านี้
กดดันเนาะมีความกดดัน มีความกดดันเนาะ
เป็นโรคความดันเป็นโรคความดันหรือซักเงี้ยเลย
หายากินไว้แล้วถ้าเป็นโรคความดันนะ
หนุ่มร้อยเอ็ดครับ
อู้กูเรียนหุ่นฟ้าได้มา มีกระเพาะเขาได้มา
<laughs>
กูเข้าไปกินเนื้อหรอ
เออ
ตาหนึ่ง
เอาก็เริ่มเคลื่อนขบวนครับเราบ่ไปบ่
ไปเขากับไปน้ำคนเขาเจ้านี่แล้วนะเขา
อ่า เราเป็นเราเป็นทีเด็ดเราจะอยู่ที่หลัง อ่ะไปครับ เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับ
สั่งไงพี่สั่งไง
ใครใครบีบนี่ใครบีบ
ไม่รู้ครับไม่รู้
ไม่ใครบีบเนี่ยใครบีบสามชา
ไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้เนาะ
น้อยเดียว
เฮ้ยเราไปเราอยู่สุดท้ายเรามีทีเด็ด
ไอ้ยา
ตอนนี้ตัวประกันเลยอยู่ท้าย
อ่า อ่ะเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับ อ่ะเจ้าขุนทองครับ อ่ะ เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับ ไปเราไปครับ เราก็กำลังจะเคลื่อนขบวนออกไปนะครับ เสียหนึ่งก็อยู่ด้านหลังครับ อ่ายกสับยกไปเลยครับ ยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็ ดูบรรยากาศครับกำลังจะเคลื่อนขบวนนะครับ ไปบ้านผู้ยากไร้นะครับ ส่วนเราก็ อะไรครับ เอาละครับมีการทักทายกันเกิดขึ้นแล้วครับ เอาละครับ ข้างหน้าขับขับ พ่วงของช่างเหี่ยวก็เป็นสาวนุ่นนะครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็น เสี่ยวุฒิ จากร้อยเอ็ดนะครับ นั่นก็จะเป็น เสียนนท์ครับ ก็น่าจะถึงทางเลี้ยวเข้าแล้วนะครับ รถก็เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับทีมงานสายบุญนะครับ สายโทสี่ใต้นะครับหมู่ที่สิบนะครับ เราก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ สำหรับสายบ้านกวดนะครับ เราเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ แต่สำหรับสายบุญแล้วน่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกเราไปที่ยโส กับเซียเน่งนะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สองของเรานะครับที่มา อ่าสาย โทสี่นะครับใช่ไหมบ้านกวดนะครับ อ่ะเจ้าขุนทองก็อยู่ด้านหลังเรานะครับ